วิธีการจัดการข้อความนะคะอ่าเดี๋ยวปิดก่อน วิธีการจัดการข้อความใน ไลน์ นะคะ เพราะว่าบางคนมีกลุ่มเยอะมาก เราเข้าไปตรงนี้นะคะ ที่หน้าหลักอ่า ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ จะเห็นว่า มีกลุ่มเยอะมากๆ ทีนี้กลุ่มอะค่ะ เวลาเขาส่งข้อความก็จะเยอะใช่ไหมคะ วันวันหนึ่งข้อความจะเยอะมาก ก็ เข้าไปอ่านข้อความในก่อนก่อนนะคะ ในกลุ่มสมมติในกลุ่มนี้มีอยู่สามร้อยกว่าคนนะคะ เข้าไป แล้วก็เข้าไปที่เขาแชทอะไรกันนะคะ ยังไม่ได้อ่าน โอ้ นี่ค่ะ ก็เลื่อนอ่านดูก่อนนะคะ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างไหม เลื่อนอ่านดู เลื่อนอ่านดูอ่าพอเราเลื่อนอ่านดูเสร็จแล้วนะคะ ฟืบ ก็ ออกไปก่อนนะคะ แล้วให้อยู่หน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลื่อน ไป ที่สามจุด สามจุดนี้นะคะ ข้างบนสุด จิ้มไปที่สามจุดนะคะ จะขึ้นคำว่าจัดการข้อความ จะลำดับเปลี่ยน เป็นอ่านแล้วทั้งหมด ก็จัดการข้อความ การจัดการข้อความจะช่วยลดพื้นที่หน่วยความจำในโทรศัพท์นะคะ จะมีพื้นที่โทรศัพท์ไม่รวน เครื่องไม่ error นะคะ เมื่อกี้เข้าไปในกลุ่ม สามร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะคะ ครูก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยม จิ้มที่จุดนะคะ อ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วพอจิ้มเสร็จให้เป็นสีเขียวติ๊กนี้นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งลบ นะคะ ลบ อ่า รอยเครื่องลบ กำลังโหลด แล้วแต่ว่าเน็ตอ่าลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปดูเมื่อกี้กลุ่ม ในกลุ่มนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบกว่าคน แชทมีไหม หมดละค่ะ ไม่มีละ นี่คือการ จัดการข้อความทำให้เครื่องไม่รวนไม่ error นะคะ ทำความสะอาดเครื่องได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเราใช้ ถ้าเข้าไปห้องนี้ใช้คำสั่งว่าถ้าเราพิมพ์ นี่นะคะ เราใช้คำสั่ง ลบข้อความ ลบข้อความอย่างนี้นะคะ ใช้คำสั่งลบ ใช้คำสั่งลบ จะไม่เห็นเฉพาะเรานะคะ แต่คนที่อยู่ในกลุ่ม จะเห็นเหมือนเดิม และ ขยะหรือความ error ก็ยังอยู่ในเครื่อง จึงเลือกใช้วิธีการจัดการข้อความ ทุกคนสามารถลองทำดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ